สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจนะคะโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะคุณผู้ฟังคะในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะก็มีวันสำคัญสำหรับพวกเราทุกๆคนที่จะระลึกถึงนั่นก็คือในวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะเป็นวันทหารผ่านศึกนะคะและก็หน่วยงานที่ได้ดูแลสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็คือองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะในวันนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษนะคะที่ดิฉันจะได้สัมภาษณ์พลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำค่ะท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้จัดรายการและก็ผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียนถามท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันทหารผ่านศึกค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับความเป็นมาในการจัดตั้งหน่วยองค์การสงเคราะห์ทหารศึกนะครับสืบเนื่องแต่ครั้งสงครามโลกครั้งที่สองนะครับซึ่งประเทศไทยเราได้ส่งกำลังทหารเนี่ยเข้าร่วมทำการรบนะครับหลังจากนั้นเมื่อสงครามสงบลงรัฐบาลจึงหาทางที่จะช่วยเหลือทหารศึกจากการรบโดยจัดตั้งคณะกรรมการพิจารณาหาทางช่วยเหลือทหารศึกและครอบครัวทหารศึกจากการรบในครั้งนั้นโดยมอบหมายให้กระทรวงกลาโหมนะครับได้จัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารศึกซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับพระองค์ท่านได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมได้ตราพระราชบัญญัตินะครับจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารศึกขึ้นเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ปีสองสี่เก้าหนึ่งครับ
ค่ะ
ซึ่งเราได้ถือกำหนดว่าวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีนั้นเป็นวันทหารศึกและพระองค์ท่านได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับองค์การสงเคราะห์ทหารศึกเนี่ยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยเมื่อวันที่สิบสามเมษายนปีสองสี่เก้าหนึ่งครับ
ค่ะนั่นก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับที่มาของวันทหารผ่านศึกค่ะและสำหรับภารกิจขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีอะไรบ้างคะเรียนให้คุณผู้ฟังได้ทราบค่ะ
ครับภารกิจหลักที่เราจะต้องดูแลทหารศึกและครอบครัวทหารศึกนะครับเรื่องหลักอยู่สองเรื่องครับหนึ่งเรื่องให้การสงเคราะห์แก่ทหารศึกและครอบครัวเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของการเชิดชูเกียรติของทหารศึกนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องแรกก็คือการให้สงเคราะห์แก่ทหารศึกและครอบครัวทหารนอกประจำการนะครับรวมทั้งผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของชาติเพื่อให้อดีตนักรบเขาเหล่านั้นนะครับสามารถมีคุณภาพชีวิตมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีในสังคมและอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของการเชิดชูเกียรติทหารศึกนะครับทำอย่างไรให้ประชาชนคนไทยทุกคนได้รำลึกถึงเกียรติประวัติในความเสียสละของทหารศึกและก็ครอบครัวทหารศึกที่เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อในการเสียสละเพื่อให้ความสงบสุขของประเทศไทยรอดพ้นมาถึงปัจจุบันครับ
อืมค่ะก็เป็นภารกิจสองด้านด้วยกันในการดูแลทหารผ่านศึกขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกค่ะต้องดูแลอย่างไรกันบ้างอะคะ
ในเรื่องของการดูแลนะครับสิ่งแรกเรา ได้ดำเนินการหนึ่งก็คือทำอย่างไรให้เกียรติยศศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจของนักรบผู้เสียสละและครอบครัวทหารผ่านศึกที่เสียผู้นำครอบครัวไปในสมรภูมิต่างๆเนี่ยอย่างมีศักดิ์ศรีในสังคมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็แยกประเภทการสงเคราะห์สำหรับทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกเนี่ยออกเป็นบัตรชั้นต่างๆนะครับในชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับซึ่งก็มีการลดหลั่นในการให้การสงเคราะห์ทั้งหกประเภทนะครับ
ค่ะ
ด้านแรกก็คือด้านการเกษตรด้านที่สองก็คือการสงเคราะห์ด้านอาชีพสามก็คือการสงเคราะห์ด้านสวัสดิการและก็การศึกษาสี่สงเคราะห์ให้การสินเชื่อแล้วก็สงเคราะห์ให้ด้านการรักษาพยาบาลและสุดท้ายด้านส่งเสริมสิทธิและเกียรติของทหารศึกและครอบครัวครับ
อืม อืม ค่ะ เห็นว่าปีนี้จะเป็นปีแรกด้วยใช่ไหมคะ ที่ทางด้านของทางผู้อำนวยการได้เข้ามาดูแลองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนี้ แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนดูแลความเป็นอยู่ของทหารผ่านศึกตามภูมิภาคต่างๆ
ครับภารกิจหลักของเรานะครับตอนนี้ในฐานะที่ผมมารับตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกสี่เดือนที่ผ่านมาผมได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับอดีตนักรบทหารผ่านศึกเราและครอบครัวทหารผ่านศึกเรา ยี่สิบ กว่าจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อไปให้กำลังใจนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะที่พิการจากการรบนะครับทำอย่างไรให้มีคุณภาพชีวิตในการใช้ขาเทียมในการที่จะมีโรงพยาบาลมีเครื่องมือแพทย์ที่ดีๆที่จะต้องดูแลทหารผ่านศึกซึ่งมีอายุมากแล้วนะครับหลายๆท่านปัจจุบันอายุเกือบร้อยปีครับแล้วก็รวมทั้งครอบครัวของทหารผ่านศึกด้วยครับ
อืม ค่ะ และในการดูแลขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของทหารผ่านศึกที่จัดทำขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์หนึ่งร้อยห้าสิบกว่ารายการครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ฝีมือของนักรบทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกในส่วนของทุกจังหวัดนะครับโดยเฉพาะของนิคมทหารผ่านศึกเราที่มีทั้งหมดแปดนิคมทั่วประเทศ
อืม ค่ะ อืม
นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่จะจำหน่ายในนามของร้านป๊อปปี้นะครับซึ่งเป็นร้านค้าทหารผ่านศึกซึ่งสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์และมีหน้าร้านที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกและที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในทุกๆปีก็คือในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ในปีนี้ค่ะ ทางด้านขององค์การได้มีการจัดพิธีและมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับในวันที่สามกุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึกเป็นวันที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการรำลึกถึงและก็เชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกนะครับโดยปีนี้นะครับเริ่มจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคม ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์นะครับ
ค่ะ
เราจัดจิตอาสาจากพลังของทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกและก็ประชาชนในพื้นที่เราจัดทั้งหมดสี่สิบพื้นที่ทั่วประเทศยี่สิบเจ็ดจังหวัดโดยใช้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นจุดหลักของพื้นที่ในการจัดจิตอาสาครับ
ค่ะ
เพื่อสืบเนื่องไปถึงวันที่สามกุมภาพันธ์ซึ่งเราจะได้แสดงพลังในส่วนของทหารผ่านศึกมารวมกันโดยที่เราจะมารวมตัวกันที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจัดเป็นขบวนพาเหรดที่จะเดินเข้าไป วางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งกิจกรรมตั้งแต่ สามสิบ จิตอาสาวันนี้นะครับ สามสิบเอ็ด หนึ่ง และสอง นะครับ ก็จะมีกิจกรรมหลักๆก็คือในการจัดพิธีทางพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
ศาสนาคริสต์ อิสลามนะครับ แล้วก็มีการบวงสรวงที่ศาลหลักเมือง
ค่ะ
แล้วก็มีการจุดไฟอนุสาวรีย์ความร่วมมือความสามัคคีของทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและพลเรือนที่อนุสาวรีย์ชัยครับ
อืม อืม
ซึ่งการจัดพิธีต่างๆนั้นก็เป็นการให้ความสำคัญแล้วก็เคารพและก็ให้เกียรตินักรบที่นับถือศาสนาทุกศาสนาครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งปีนี้นะครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์จะมาวางพวงมาลาในวันที่สามกุมภาพันธ์เวลา ศูนย์เก้าสามศูนย์ ครับ
ค่ะ และในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ เรายังมีการจัดขบวนพาเหรดอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเช่นเคยไหมคะ
ครับ ปีนี้ผมได้รับความร่วมมือจากทหารศึกทั่วประเทศที่ผมเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจนักรบทุกท่านนะครับ
ค่ะ
หลายท่านยินดีที่จะมาร่วมขบวนพาเหรดทั้งหกสงครามนะครับ ที่พวกเราได้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อ และก็ครอบครัวทหารศึกที่จะมาร่วมเดินขบวนพาเหรดเดินเข้าไปที่อนุสาวรีย์เพื่อไปวางพวงมาลารำลึกถึงอดีตผู้เสียชีวิตไปแล้วครับ
อืม
ทุกคนพร้อมและยินดีที่จะมาร่วมมือร่วมใจกันในการเดินพาเหรดครั้งนี้ครับ
ค่ะ สอบถามทหารผ่านศึกอายุที่เยอะที่สุดนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้นักรบทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเสียชีวิตหมดแล้ว
ค่ะ
วันนี้อดีตนักรบที่อายุเยอะที่สุดคือนักรบจากสงครามเกาหลีครับ วันนี้เท่าที่ผมไปพบพี่ๆอดีตนักรบตอนนี้อายุ
อืม
เก้าสิบหก ปีครับ
ค่ะ ท่านตอบรับมาร่วมด้วยไหมคะ
ครับ หลายท่านครับ ท่านบอกยินดีที่จะมาร่วมแม้แต่จะนั่งรถเข็นก็พร้อมที่จะร่วมขบวนพาเหรดด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าเราจะได้เห็นนะคะ ได้ว่าเป็นชายชาติทหารนะคะ แม้ว่าจะอายุขนาดนี้แล้ว แต่ว่าท่านก็ยังจะจะร่วมกิจกรรมในกิจกรรมนี้นะคะ สุดท้ายค่ะ อยากจะให้ท่านได้ฝากถึงคุณผู้ฟังในรายการบ้างค่ะ เกี่ยวกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในการที่จะช่วยเหลือ ในการที่จะซื้อหา แล้วก็ทำให้ไปช่วยเหลือดูแลทหารผ่านศึกเหล่านี้ค่ะ
ครับสำหรับวันทหารศึก สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ ผมอยากเชิญประชาชนชาวไทยทุกคนครับ มาร่วมระลึกถึงคุณงามความดีสดุดีวีรกรรมความกล้าหาญของทหารศึก ซึ่งท่านหลายท่านได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตได้มาร่วมกันยกย่องเชิดชูเกียรติอดีตนักรบในฐานะที่ปกป้องประเทศชาติทำให้ประเทศชาติไทยเรานั้นรอดพ้นและมีความเป็นเอกราชถึงทุกวันนี้ครับ สิ่งที่ผมยังห่วงใยทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกวันนี้คือเรื่องคุณภาพชีวิตนะครับ ผมขออนุญาตเชิญชวนชาวไทยทุกคนครับ มาร่วมบริจาคเงินหรือเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ซึ่งปีนี้ผมได้จัดทำโครงการศูนย์อายุรวัฒน์เพื่อทหารผ่านศึกและประชาชน ซึ่งทุกท่านสามารถบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับเป็นบัญชีออมทรัพย์สาขาวิภาวดีรังสิตห้าเลขที่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม หก หก ซึ่งสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่าครับซึ่งการดำเนินการกิจกรรมนี้ผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนทหารศึกและครอบครัวทหารศึกทหารนอกประจำการนะครับแล้วก็ตลอดจนผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศชาติอยู่ณขณะนี้ขอขอบคุณล่วงหน้าครับสำหรับผู้ที่จะร่วมบริจาคนะครับทั้งเงินหรือเครื่องมือแพทย์นะครับเพื่อมาร่วมกันทำให้คุณภาพชีวิตของอดีตนักรบและครอบครัวนักรบทหารศึกนะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เนื่องจากท่านสูงอายุมากแล้วนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนชาวไทยทุกคนด้วยครับที่โรงพยาบาลทหารศึกเรายินดีที่จะให้ดูแลเรื่องสุขภาพต่อไปครับ
อืมค่ะเรียนสอบถามสักนิดนึงก่อนที่เราจะจบรายการค่ะท่านผอ.คะถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังจดไม่ทันไม่ทราบว่ามีในเว็บไซต์หรือว่าในแฟนเพจขององค์การทหารผ่านศึกไหมคะในเรื่องของการบริจาคค่ะ
ครับขออนุญาตช่องทางในการบริจาคนะครับหนึ่งวันนี้ที่หน้าตู้ธนาคารกรุงไทยนะครับจะขึ้นจอหน้าตู้ เอ ที เอ็ม เลยครับมีหมายเลขบัญชีสามารถกดหมายเลขบัญชีนั้นได้เลยครับสองสามารถติดตามในเว็บขององค์การสงเคราะห์ทหารศึกและก็โรงพยาบาลทหารศึกได้เลยครับแล้วก็พวกเรายินดีที่จะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นไปซื้อเครื่องมือและนำไปดูแลสุขภาพของทหารศึกและครอบครัวและประชาชนทั่วไปอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดครับ
อืม ค่ะก็ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนเลยนะคะเพราะว่าหลายท่านก็บางทีฟังเราแล้วอาจจะขับรถอยู่ก็เลยจดไม่ทันนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะไปติดตามในเว็บไซต์ได้นะคะของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเองแล้วก็องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็จะมีอยู่ในนั้นหรือที่ธนาคารกรุงไทยที่ตู้ เอ ที เอ็ม เลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยจะขึ้นเลยครับว่าหมายเลขบัญชีร่วมบริจาคโครงการศูนย์อายุรวัฒน์โรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับ
อืมค่ะแล้วก็ยังลดหย่อนภาษีได้สองเท่านะคะเผื่อว่าคุณผู้ฟังนั้นสนใจที่จะร่วมบริจาคค่ะในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำนะคะที่ได้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการของเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณทางรายการและขอบคุณประชาชนชาวไทยทุกท่านครับที่มาร่วมกันยกย่องเชิดชูเกียรติทหารศึกและครอบครัวทหารศึกผู้เสียสละครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะก็เชิญชวนคุณผู้ฟังนะคะร่วมการบริจาคให้กับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะคะก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับในวันนี้เวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยหมดลงแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดจัดพิธีและกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึก รวมทั้งเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ให้เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนชาวไทย โดยประกอบพิธีทางศาสนาทั้งสามศาสนา ได้แก่ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม และในวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันทหารผ่านศึก เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที จัดขบวนเดินพาเหรดของทหารผ่านศึกใน หก กรณีสงคราม และขบวนนักรบนิรนาม สามสามสาม ออกเดินขบวนจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ประกอบพิธีวางพวงมาลา เพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของทหารผ่านศึกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลา เชิดชูเกียรติทหารกล้า สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริกับโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบสี่ ในธีมเยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปรและค่ายเยาวชน อาร์ ดี พี บี Camp เร็วๆนี้แน่นอน